มาแล้วจ้า มาแล้วลิซ่าไปดูโชว์ของหลุยส์วิตตงในสัปดาห์ ParisFashionWeek ตามคาดครับคุณผู้ชมแหมทำไมซื้อหวยมันจะกระถูกห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ บันทึกไว้ในความทรงจำงานนี้ไม่มีใครคาดคิด แต่อบอุ่นและ famous แฟตลัวเกิน แถมทีมงานของแบรนด์เองนะครับดูแลลิซ่าดีมาก ช่วงให้คนสวยเดินคนเดียวก็จัดให้ไม่กันซีน และช่วงไหนที่ต้องการรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษก็จัดการเต็มที่ แถมในช่วงที่ถ่ายรูป director ของหลุยส์วิตตงเนี่ยนะครับ โอ้อย่างนิโคลัส ก็ดึงแล้วดึงอีกดึงลิซ่าแล้วก็ดึงลิซ่าอีก กลัวน้องหลุดเฟรมอย่าบอกนะฮะ ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในวันข้างหน้า และคลิปนี้สนับสนุนโดย
รู้ไหมครับว่าทำไม Egg All Day โทสแซนด์วิชแนวตั้งและอาหารเกาหลีถึงถูกใจสายเกาสายแฟสายกินจนมีรีวิวและดาราชื่นชอบมากมายขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่ามีแซนด์วิชเด็ดหลายหน้า หรือแม้แต่เมนูฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายเช็คปาปริก้าเช็คแฮมชีสเบคอนชีสไก่กรอบกิมจิโคสลอปากโกเด้นฟิชกุ้งอิบิคัตสึเนื้อแองกัสบูโกกิคอนด็อกชีสยืดบูเดชิแกรามยอนในซุปกิมจิรามยอนบูโกกิเนื้อโชยุ garlic เนื้อข้าวผัดกิมจิข้าวผัดกะเพราไฟลุกทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น สุดยอดไปเลยน้ำมีชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นกาแฟอิตาลีน้ำส้มยูสุโกโก้เข้มข้นโอวัลตินภูเขาไฟนมสตรอเบอรี่เกาหลีนมคาราเมล fresh cream นม brown sugar บูริจิโซดาวินโลลิ้นจี่ทานคู่กับมาร์ชเมลโล่ป๊อดหลายคักไปกินถอดสูสัสิดีขนาดนี้
ร้าน Egg All Day มีทั้งหมด สาม สาขา หมู่บ้านกลางเมืองบางนาวงแหวน สาขา Design Village บางนา สาขาสนามบินนานาชาติภูเก็ต มีทั้งแบบนั่งร้าน take away และ เดลิเวอรี่ สนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง Egg All Day Every Day Your Toast Day กราบสวัสดีคนไทยจากลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย Channel ครับลิซ่าเดินสายดูโชว์แบรนด์หลุยส์วิตตงด้วยลุคเก๋ยิ่งใหญ่อลังการ เราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานแล้ว ปกติแล้วนะครับ เราจะได้ดูแต่โชว์ private ของแบรนด์ Celine ซึ่งเราเห็นกันจนชินตาจนเป็นภาพจำว่ามีลิซ่ามี Celine แต่แล้วนะครับในที่สุดวันนี้ ห้า มีนาคมตามเวลาของประเทศฝรั่งเศสบ้านเราก็คือ หก มีนาลิซ่ามาดูโชว์แบรนด์อื่นนอกจาก Celine เป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี ครั้งสุดท้ายนะครับ หากใครจำได้ก็นู่นงานป้าดาเลย เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยการกลับมาในครั้งนี้นะครับ สื่อก็พูดกันไปในๆเลยว่า อืมหรือลิซ่าจะเข้าสู่ยุคของหลุยหรือเปล่านะ เอ๊ะเอ๊ะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อันนี้ก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่เรามาว่าด้วยชุดกันก่อน หลายคนเห็นอาจจะไม่ชินตานะครับ เพราะว่าชุดของหลุยส์วิตตงนั้นเข้าถึงยากดี แต่ก็ขอโทษนะฮะพี่ ชุดนี้แพงระยับเลย เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ ราคา หกแสนเจ็ ดหมื่น บาท หกแสนเจ็ดหมื่น บาท เป็นเสื้อแจ็คเก็ตลายดอกไม้ แปด ล้านสี บางดอกกระเท้าแขนบางดอกกระเท้าขา ถักด้วยเครื่องทอด้วยมือ เป็นชุดคอลเลกชันสุดเก๋ ประหนึ่งนักรบแดนมังกรผสมกับคุณนางในพระราชวังยุโรป มีฮอตหัวไก่พุนสู หัวไก่จากฝรั่งเศส <laughs> ชุดนี้นะครับเป็นหนึ่งในคอลเลกชันเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ลิซ่าเอามาใส่ในปี สองพันยี่สิบสี่ มันมีอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไป และอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเสื้อผ้าของแบรนด์หลุยส์วิตตงเนี่ยนะครับเป็นชุดที่เลือกคน เพราะแต่ละชุดนั้นก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีสไตล์ของตัวเอง เพื่อบ่งบอก taste ของผู้ใส่ได้ค่อนข้างชัดเจน และนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีกระเป๋าที่เหมือนกล้องด้วย ใบนี้บ่แม่นถึกๆเด้อสูเด้อสามแสนห้าพอได้สูแต่ถ้าว่าโซเอาไปแล้วเด้อจ้าบ่ต้องรอซื้อเด้อเก็บเงินไว้ซื้อเขาสาสูปล่อยให้คนรวยเขาซื้อกัน และนอกจากนี้แล้วโอ้แล้วนอกจากนี้แล้ว <laughs> ก็ประดับประดาด้วยสร้อยนะครับคุณผู้ชมครับสร้อยสนี้เก๋มาก ส่วนรองเท้า ห้าหมื่น สรุปรวม total look มาในวันนี้นะครับมีมูลค่ากว่าหกล้านห้าแสนบาทป๊อดโทขอบคุณข้อมูลโดย Lisa Closet และใครที่เคยแซะลิซ่าว่าถ้าใส่ชุดของหลุยส์วิตตงแล้วรอดก็คือดีไป ถ้าใส่แล้วไม่รอดก็ก็จมเลยนะ อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าชุดของหลุยส์วิตตงนั้นเข้าถึงยาก ถ้าใส่ไม่รอดนี่ก็คือจบเลย แต่ถ้าด้วยลิซ่าไง นี่คือลิซ่าไง หุ่นเก้าต่อหนึ่งพร้อมเบ้าหน้าฟ้าประทานไม่ได้ว่ากันขำๆเด้อแต่มันคือเรื่องจริง ที่ถึงแม้ว่าชุดนั้นจะเป็นชุดพญาหงส์เหินผสมไก่ผสมดอกไม้และก็ใบหญ้ามาในชุดสีชมพูอ่อนซีดให้ก็โดนแดดเลี่ยแต่ total look คือสวยตาแตกได้รับคำชมไปเต็มๆสื่อนี่พูดชมกันแบบโอ้โหลิซ่าเอาอยู่จริงๆแต่ถ้าหากว่าใครคิดว่าอืมไม่สวยเลยก็ต้องบอกว่าต้องให้คุณพี่มาใส่ประชันแล้วล่ะก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> และในส่วนของบรรยากาศในงานนะครับก็ต้องบอกว่าอึกกระทึกคึกโครมจริงๆครับแสงแฟลชนี่ส่องตลอดสัตว์แบบ ไม่ได้หาแสงเดอะซูเดอร์มีแต่แสงเข้าหาดูสิฮะแฟลชรวยยิ่งกว่าฝนและบางช่วงบางตอนเองนะครับการ์ดก็ต้องล้อมเอาไว้เลยกลัวผู้คนเข้าไปตุงตัวเธอในระยะประชิดแบบว่าลิซ่าลิซ่าขอถ่ายรูปคู่หน่อยเขากลัวไงก็เลยมีการ์ดล้อมไว้เยอะเลยอารักขาเต็มที่ไม่ได้กลัวว่าลิซ่านั้นจะวิ่งไปหาแสงแต่กลัวพี่ๆจะลุมลิซ่าแล้วได้รับอันตรายและส่วนช่วงเวลาไหนนั้นที่จะต้อง pose แบบ action หนึ่ง สอง สาม action หนึ่ง สอง สาม action ลิซ่าก็ใส่เต็มเหนียวและงานนี้เองนะครับก็ได้เจอยาย่าด้วยพร้อมกับแขกเหรื่อมากมายแบบน่ารักไม่ไหวส่วนใครที่คิดว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคอลเลกชันเสื้อผ้าที่อลังการของหลุยส์วิตตงมีตั้งเยอะทำไมเลือกปี สองพันสิบแปด มาล่ะมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับตามความคิดของผมเองส่วนคุณผู้ชมนั้นรู้สึกอย่างไรคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เยอะๆเลยขอย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด เดือนมีนาคมแบ็คพิงค์นั้นแล้วก็ วาย จี เข้าร่วมแคมเปญของหลุยส์วิตตงทั้งหมด แปด คนทั้งแทยัง ซี แอล คังซึงยุนมิโนและก็แบ็คพิงค์ครบทั้ง สี่ คนไม่ว่าจะเป็นลิซ่าโรเซ่เจนนี่หรือว่าแต่จีซูพร้อมกันนี้ก็ถ่ายลงนิตยสาร Elle ฉบับเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือมีวิดีโอแคมเปญนี้ปล่อยออกมาด้วยหนึ่งในช็อตที่ต้องยอมรับว่าดีมากและเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยในตอนนั้นก็คือช็อตที่ลิซ่าเดินคู่กับโรเซ่ประหนึ่งรันเวย์แบบฉับฉับฉับมองเชิดเชิดเชิดคึดเก๋แม่สูลิซ่ามาด้วยผมไดตรงสีน้ำตาลเข้มเป็นประกายใส่เดรสเปิดไหล่สีดำคอลึกส่วนไหล่นั้นสะพายกระเป๋าหลุยสีสันล้อกับชุดดอกไม้ของโลเซ่ช็อตนี้คือเป็นที่พูดถึงจริงๆดูราวกับว่าเป็นนางแบบจริงๆเลยแตกต่างจากการโพสต์ product ทั่วไปและนั่นก็คืองานแรกของแบ็คพิงค์แล้วก็หลุยส์วิตตงก่อนที่แบรนด์อื่นๆนะครับจะมาดึงสาวๆออกไปทีละคนสองคนคนสองคนจนกระทั่งหลุยส์วิตตงไม่ได้ใครในแบ็คพิงค์ไปเลยในส่วนของลิซ่าเองนะครับต้องบอกว่าอู้ช่วงนั้นเนี่ยฮอตประหลอดแตกมากจริงๆสำหรับวงการแฟชั่นเพราะตอนนั้นมีตำแหน่งเป็น Image ให้กับแบรนด์หรูถึง สอง แบรนด์ด้วยกันนั่นก็คือ Face of Prada แล้วก็ Muse of Celine โดยเฉพาะ Celine นะครับที่ตอนนั้นเฮดิสริมานเข้ามารับตำแหน่งเป็น Creative Director ต่อจากฟีบี้เมื่อปี สองพันสิบแปด เฮดีเนี่ยนะครับต้องบอกตรงๆเลยว่าติดตัวพ่อเลยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจจะนำดาราเซเลบมาร่วมงานเลยตรงกันข้ามเลยเขาจะมุ่งเน้นเจาะจงไปที่นายแบบและก็นางแบบโดยเฉพาะแต่จู่ๆในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่งตั้งลิซ่าเป็น Muse พร้อมกับปล่อยภาพลงนิตยสารแบบเป็นทางการประกาศให้โลกรู้ว่าคนนี้ของเซลีนจองแล้วพาดาหามมาเอาไมเคิลข้อหามมาโยกยศประกาศเลยว่าเนี่ยคือ Muse of Celine ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าสายแฟชั่นเนี่ยตกใจกันมากเลยว่า เอ๊ะทำไมเฮดิสลิมานถึงเลือกลิซ่าที่เป็นไอดอลเคป๊อปล่ะ เขาเห็นอะไรในตัวลิซ่าหรือเปล่า ไปเจอกันตอนไหนอะไรยังไงทั้งๆที่แบ็คพิงนั้นก็อยู่แต่ในไหโดนดองมาเรื่อยมา ไปจกอีท่าไหนเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะคือได้มาตาดีค่ะ แฟนๆบางส่วนก็เลยคิดว่า อืม น่าจะเห็นลิซ่าผ่านงานแฟชั่นมาบ้าง ทั้งนูนกรและแฟชั่นโชว์ที่ลิซ่านั้นไปดู ก็เลยเก็บข้อมูลรวมๆมา และอย่างหนึ่งตอนนั้นนะครับ แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยก็มีดีลกันระหว่าง วาย จี ด้วย อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่ แอล วี เอ็ม เอช นั้นปล่อยเงินลงทุนในรูปแบบหุ้นให้กับ วาย จี และก็เมื่อปี สองพันสิบเก้า นั้น วาย จี จะต้องคืนเงินบางส่วนให้กับ แอล วี เอ็ม เอช แต่ถ้าว่าตอนนั้นเองนะครับ วาย จี กำลังตกที่นั่งลำบากเรื่องคดี Burning Sun บริษัทเนี่ยก็เข้าขั้นแย่เลยธุรกิจเสื้อผงเสื้อผ้าและอื่นเนี่ยก็ไปได้ไม่ค่อยดี เป็นผลพวงแบบโดมิโนไปเลย ก็ได้แต่แบ็คพิงนี่แหละ แบกหลังแอ่น จากวงที่โดนดองอยู่แล้ว ก็เปลี่ยนสายวางใหม่ไปขายของทำงานประหนึ่งติดหนี้ธนาคาร วาย จี ส่งสาวๆขายของ รัวๆไม่ว่าจะถ่ายนิตยสารขายนู่นขายนี่ พี อาร์ กันอู้ยอุตลุดงานเพลงไม่ค่อยจะมี ก็เลยคิดว่า วาย จี น่าจะวางดีลบางอย่างกับทาง แอล วี เอ็ม เอช ให้กับ Blackpink ในการร่วมงานกันกับแบรนด์ในเครือ อาจจะเป็นดีลพิเศษ ราคาพิเศษ เพราะมีข่าวว่าลิซ่านั้นถึงแม้ว่าจะฮอตประหลอดแต่แต่ทว่าค่าตัวของเธอนั้นกลับน้อยที่สุด แล้วยิ่งแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับที่ไม่ได้ให้ความสนใจกับลิซ่าเท่าที่ควรคือทีสเธอไม่ค่อยดี ก็เลยคิดว่าดีลบางดีลลิซ่าเหมือนเป็นตัวแถมให้เต็มวง และอย่างหนึ่งนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าลิซ่านั้นเดินสายออกงานแฟชั่นถี่มากตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา ซึ่งแบรนด์หลักๆ ใหญ่ๆนะครับที่มีข่าวทั่วไปแบบอึกทึกคึกโครมก็คงจะหนีไม่พ้นแบรนด์ Celine นี่แหละครับที่ไม่น้อยหน้าเล่นใหญ่ใส่เต็มเกทับเต็มที่ โดยในปี สองพันสิบเก้า นะครับลิซ่าไปงาน ParisFashionWeek ของ Celine ถึง สอง รอบ ทั้งเดือนมิถุนายนและก็เดือนกันยายน ได้รับกระแสแบบหนักมากในทุกแขนง ส่วนพราด้าหรือป้าดาของเรานะครับก็ต้องบอกว่าเกทับ Celine ได้สมราคาจริงๆ ด้วยการเชิญลิซ่านั้นไปดูแฟชั่นโชว์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ และก็ได้รับกระแสถล่มทลายไปทุกแขนงข่าวออกเพียบด้วยเช่นกัน ก็เรียกว่าเป็น Face of Prada ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ แถมในงานนี้เองนะครับ Prada ให้ลิซ่านั้นใส่ชุดสีทองพองอัมภัยนี่ถ้าหุ่นไม่ใช้ไหลเบ้าหน้าไม่เอื้อประโยชน์ Total Look จะเป็นคุณป้านั่งสวดมนต์สารพันยะนะโมตัสสะอยู่ที่วัดทันที นี่จึงเป็นเครื่องการันตีได้ว่าจะชุดอะไรเธอก็ใส่ไม่เคยจม ชุดทองชุดนี้ผ่านมาได้ชุดอื่นก็คือสบายสบาย <laughs> และตอนนั้นเองนะครับก็มีการคิดว่าเอ๊ะพราด้าเนี่ยน่าจะได้ลิซ่าไปร่วมงานด้วยแล้วจริงๆแหละ แต่ถ้าว่า Celine นะครับก็ได้ลิซ่าไปร่วมงานแทนด้วยการประกาศเป็น Global Brand Ambassador คนแรกของ Celine ในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีอาจริงๆนะครับก่อนหน้านั้นปี สองพันสิบแปด มีแบรนด์ Michael Kors ที่ลิซ่านั้นไปดูงานแฟชั่นโชว์ปี สองพันสิบแปด ด้วย และก็เดรสสีแดงลายจุดขาว ชุดนี้แหละฮิตมากในช่วงนั้นคือฮิตข้ามปี และก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก และนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีแบรนด์ Mulberry ลิซ่านั้นก็ไปดูแฟชั่นโชว์ด้วยเมื่อปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบแปด ปีเดียวลิซ่าไป สอง งาน ส่วนปี สองพันสิบเก้า ลิซ่าก็ไปอีก สอง งาน ปี สองพันยี่สิบ ลิซ่าก็ไปของ Prada ก่อนที่จะเข้าสู่โควิดนะครับ แล้วก็ Celine ได้ตัวลิซ่าไปเป็น Global Brand Ambassador ก็เรียกว่าปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับลิซ่าเดบิวต์ใน Fashion Week Front Row on Runway นั่นเอง และอีกอย่างนะครับหลุยก็เข้าร่วมงานกับแบล็คพิงค์ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ลิซ่านั้นเลือกหยิบคอลเลกชันปี สองพันสิบแปด มาใส่ เพื่อเป็นการกลับไปสู่จุดเริ่มต้น และขออนุญาตพูดอีกนิดหนึ่งครับลิซ่านั้นใช้เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับของหลุยเนี่ยมานานมาก เท่าที่เห็นนะครับก็มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เลย และอย่างหนึ่งเสื้อตัวนี้นะครับที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในช่วงหนึ่งเป็น hoodie เนี่ยลิซ่าก็ใส่ไปที่สนามบินเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในเดือนมิถุนายน ก็คือเธอใช้หลุยส์วิตตงมาบ่อยมาก และในส่วนกระแสในโซเชียลวันนี้นะครับคือแตกแตนไม่ไหวเลย แท็กนี้ไหล เป็นน้ำประหนึ่งวอร์มกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แถมในช่วง ParisFashionWeek เองนะครับแบรนด์หลุยส์วิตตงนะครับขึ้นเป็นอันดับ สอง ตามด้วยลิซ่าขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ที่มีการพูดถึงมากที่สุดในงาน ParisFashionWeek ปีนี้ ส่วนสื่อเองก็ตีข่าวกันอย่างรวดเร็ว ทั้งสื่อน้อยสื่อแน่สื่อใหญ่อุ้ยมาเต็มเบิร์นไปโสอุ้ยดีใจคัก อย่าง W Magazine นะครับที่เขียนอวยยลิซ่าแบบดีดี เขาบอกว่าโปรดอย่าสงสัยอะไรเลยที่ลิซ่านั้นจะได้เป็นขาประจำ follow งาน fashion week อยู่บ่อยๆ เพราะเธอนั้นคือคนที่มีความสัมพันธ์ระดับ สิบ กับเครือ แอล วี เอ็ม เอช มาอย่างโดนเติบ ความสัมพันธ์นี้แน่นปึกเลย ไล่มาตั้งแต่เซลีนแฟชั่นวีคซึ่งนั่นก็ทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนสำคัญประจำ fashion week ที่มีทั้งความน่าเชื่อถือ และไอคอนในแคมเปญของแบรนด์ ถึงแม้ว่าตอนนี้นักข่าวข่าว confirm ของเธอกับเซลีนจะยังมิสซิลีอยู่ก็ตามก่อนที่จะขึ้นพาดคอลัมน์ตัวโตๆว่า หรือว่านี่จะเป็นยุคของหลุยส์วิตตงกับลิซ่าหรือเปล่านะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้เจ็บคอได้สู <laughs> และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นดูกระแสนะครับว่าคนอื่นพูดกันถึงว่าอย่างไรบ้าง จะมีใครว่าอะไรยังไงบ้าง คลิปหน้ารู้กันสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ แล้วผมจะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ